ร้านเยอรมันนะครับผมซอยสิบสามใช่ร้านเยอรมันไหม ใช่ใช่ร้านเยอรมันปะ เนาะซอยสิบสามนะครับอาหารอิตาเลียนนะครับผมนี่นะครับ อู้ มีหมูด้วยครับน่ากินมากครับ มามามาท่านผู้ชมมาโอ้ ย่างเตาถ่านหอมๆนะครับ อืมขายจานละเท่าไหร่นะครับเนี่ย
อย่างแรก
เหรอ นะครับที่ สุขุมวิทซอยสิบสามนะครับร้านอาหารนะฮะมาส่งของพอดีเจอหมูนะครับ ก็เลยขอถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ นี่นะครับตามป้ายเลยนะครับเออ มามาซอยสิบสามนะครับผมร้าน เยอรมันนะครับ เออนี่ครับผมราคาสองร้อยสามสิบห้า สี่ร้อยห้าบาทนะครับแล้วก็ มีเบียร์ด้วยเนาะ
ไม่มี
ไม่มีเนาะสั่งเบียร์ต่างหาก
มีกำลังดอง มัมพาด
อืม
กีวี
นะครับพบ บี บี คิว ครับผม ที่ซอยสุขุมวิทสิบเอ็ดนะครับโอ้โห โอเค
เบียร์ก็สู้กิน
ครับผมเบียร์ก็สั่งต่างหากนะครับ นี่ครับจะเป็นลูกค้าชาวต่างชาติเนาะ มาเยอะมากครับซอยสิบเอ็ดนะครับตอนเย็นนะครับบึ้มบึ้มเลยนะครับโอ้ยซอยซอยสิบสามเนาะ ซอยสิบสาม ร้านเยอรมัน ครับท่านผู้ชมครับ ตามหาตาม ส่องหาของกินก็จะถ่ายให้ดูนะครับอะไรน่ากินเจออะไรที่ น่าอร่อยอร่อยนะครับโอ้ ถ่ายไปกินน้ำลายไปครับท่านผู้ชมครับหิวข้าวด้วยครับโอ้โห เรียกว่าน้ำลายเอื้อกๆเลยนะครับ อืม ตอนนี้กำลังส่งกลิ่นหอม เยือนยั่วมากเลยครับ นี่นะครับโอ้ เด็ดเด็ดเด็ดครับท่านผู้ชมครับผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะสุขุมวิทสิบสามเนาะ ร้าน โอเยอรมันนะครับเบียร์เฮาส์นะครับ โฮเยอรมันเบียร์เฮาส์นะครับนี่นะครับซอยสุขุมวิทสิบสาม ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมติดตามไว้นะครับมีอะไรน่าอร่อยอร่อยก็จะถ่ายให้ดูนะครับ เด็ดเด็ดเด็ด ติดตามไว้ครับผมท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ